ມື້ນີ້ຊິມາເລາະຈະຕຸຈັກເນາະ ມາບຸກຈະຕຸຈັกหาหนูแกสบี้เนาะ ไป
มันตัวเท่านี้
ไปเพิ่ม อ่า หนูตะเภาอยู่ที่บ้านเนาะ ก็สิมาหาจักคู่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนูไร้ขนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยัง อันนี้ก็สิถามเขาเจ้าเบิ่งว่าราคาเท่าใดเนาะ
ไป
อ่า หนู หนูแกสบี้เนาะ อันโตงามๆอยู่ทางเทิงนะ คือว่าเขาเจ้าจองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไอ้ อ่า คู่ทางข้างนั้นก็ประมาณ อันบ่แม่นคู่ โตหนึ่งประมาณแปดพัน เอ่อ แปดร้อยเนาะ โตหนึ่งแปดร้อย คู่หนึ่งก็ประมาณ อ่า พันแปด พันห้า คู่หนึ่งพันห้า ถามเขาเจ้าว่าถ้าโตกระต่ายกับโตหนูแกสบี้ หนูตะเภาอยู่นำกันได้บ่ เขาเจ้าว่าอยู่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าว่ากรงน้อยละบ่แนะนำเนาะ แนะนำอันกรงใหญ่ เพราะว่ามันย้านมันติดพยาธิ แบบพยาธิมันคนละพยาธิแล้วหั้นนะ แล้วก็หนูอันโตขาวๆนะอยู่ทางลุ่มน่ะหนูหายากเนาะ ประมาณแบบพันธุ์หายากหั้นนะ หนูแกสบี้แหละ แต่ว่ามันคนละสายพันธุ์เนาะ อันนี้ก็สิมาถามเขาเจ้าว่าอันหนูตะเภามันอยู่ทางนี้เนาะ ตัวร้อยห้าสิบ
ไม่อยู่อยู่ที่
อ่า
เลี้ยงหนูหนูแบบนี้แหละ
อันหนูข้างๆ อันโตขาวๆหูด่างๆดำๆมันนะ ก็ประมาณคู่หนึ่งก็
มันสามารถผสมพันธุ์
สี่ อ่า โตหนึ่งสี่พัน เขาเจ้าว่าก็เลยบ่เอาซะ มันแพงเนาะ เงินบ่ถึง แล้วก็เลยเอาโตแปดร้อย ก็ได้โตเขา อ่า โตอัน โตด่างๆ อ่า โตสีเทาๆหั้นแหละ โตสีหยังเกาะ ก็บ่ฮู้เอิ้นสีคือกัน สีแบบเขียวๆ เขียวๆเหลืองๆก็ว่าบ่แม่น นี่เราชี้ให้เบิ่งว่าโตนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้
ตัวนี้แพงหน่อย
เห็นมาเบิ่งแบบนี้นะ เห็นอิหยัง อ่า เห็นแบบใดก็อยากได้เบิดหั้นนะ แต่ก็ต้องเลือกเนาะ ก็เลือกเอาตัวหนึ่ง ก็จะไปเอาโตเพศเมียเนาะ ก็ได้มาคู่ ก็ได้มาโตหนึ่ง อ่า บัดนี้ก็สิเลาะไปเลาะมาก็ได้อีกโตหนึ่งเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเนาะ ทำอิฐลาวว่าห้าร้อยก็ลองต่อราคาก็ได้แต่ได้สี่ร้อย ตัวนี้ก็น้อยเกิน เป็นตาแพงได้โตเมื่อกี้นี้ใหญ่กว่า แต่ว่าโตเมื่อกี้นี้อันงามกว่าเนาะ แต่ว่าทุกคนว่าตัวใดงามระหว่างสามตัวนี้กับโตที่ข้อยเอาเนาะ อ่า และแล้วก็เอามาฮอดบ้านแล้ว นี่โตที่เราได้มาแปดร้อยเนาะ เป็นพันธุ์ขนยาวเนาะ เป็นหนูแกสบี้ แต่บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์มันชื่อหยัง ยังบ่ได้ค้นหาเทื่อ อันโตโตอันอันนี้แม่นพันธุ์ขนสั้นเนาะบ่ได้ขนยาว หนูแกสบี้ตัวที่สองนี่ประมาณสี่ร้อยตัวนี้ห้าร้อยลดได้สี่ร้อย ต่อไปต่อมาก็ได้ ตัวนี้เป็นตะเพงแฮง ทางหน้ามันจะขนยาวแน่ ตัวสั้นออเปาะอยู่ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะ ได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละก็จะว่าสิ ตัวนี้นะตัวนั้นก็น่าน่าจะได้เดือนปลายตัวนี้ได้เดือนหนึ่งเนาะ เป็นตะเพงแฮง สั่นออเปาะอยู่บัดตอนมันใหญ่ๆนะเวลาเราอุ้มนะคือสิ นิ่มดีเนาะขนมันเนาะ ตัวนั้นจะขนยาวเขาว่าก็อัน เราต้องมันทำความสะอาดเนาะ อาบน้ำให้มันสินะตัวนี้ ค่อยๆจับเนาะเวลาเราจับเนาะถ้าเราจับแฮงเดี๋ยวมันจะตื่น ตอนนี้ยังตื่นโตมอยู่เนาะมันยังยานอยู่เนาะอาหารก็ง่ายๆเลย ข้อยก็เอาอาหารเป็นอาหารเสริมเอาเอาหัวอาหารเอาเม็ดมันนะเป็นอาหารเสริมมื้อละเทื่อแต่ก็บ่ได้ให้หลายเนาะจะเน้นแบบประเภทหญ้าหญ้าเฮาก็ปลูกไว้แล้วปลูกให้กระต่ายเนาะ เป็นหญ้าหวานเนาะหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็หญ้าลูซี่แล้วก็หญ้าขน แล้วก็มีหญ้าถั่วแน่เนาะ เป็นประเภทแบบอันหญ้าถั่วนี่มันจะมักแฮง ขนมันยาวน่าจะเป็นตะเพงเนาะ โอเปาะอยู่หน้าคล้ายๆกระต่ายแต่ว่าหูมันบ่ยาวคือกระต่าย ตอนนี้กำลังตื่นตูมกันอยู่เนาะ เดี๋ยวว่าสิไปอยู่นำกันมันสิเป็นจั่งใดไปอยู่นำหนูตะเภาเนาะหนูตะเภาอยู่ทางในเนาะ ตัวนั้นจะใหญ่กว่าเบิ่งว่ามันสิกัดกันบ่น่าจะบ่กัดแหละ อืมมันย้านมัน แล่นเข้าหูเข้าหางเพิ่นเลย เดี๋ยวสิมาอนามัยให้เพิ่นใหม่เนาะ เอาเก็บขี้เก็บเยี่ยวก่อนค่อยเอาเข้า อ่ะอันนี้ก็เก็บขี้เก็บเยี่ยวอ่าอนามัยเรียบร้อยแล้วก็เอาเพิ่นเข้ามา เพิ่นก็สงสัยว่าไผมาน้อว่าซั่น อันพวกใหญ่ๆนะ เป็นหนูตะเภาเนาะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เป็นหนูขวัญ มันมีวอยเนาะ อืม จะดมกลิ่นกันเนาะ ว่ามาแต่ไส แต่ก็บ่คือหนูแฮมสเตอร์นะหนู ถ้าเป็นหนูแฮมสเตอร์จะมักกัดมักอันมักกัดมักอ่าสำรวจมาฮอดแบบว่าเฮาไปย้ายพื้นที่แบบซี้มันก็สิมักสำรวจแล่นไปแล่นมา แต่ว่าถ้าเป็นหนูไอ้นี่ มันก็บ่ได้อันซนบ่ได้ดื้อปานใดเนาะมีแต่มันย้านเฮาแต่ถ้าหนูแฮมสเตอร์นะมันบ่ได้ย้านเฮาแล้วมันแบบว่ามันกัดไปทั่วนะมันแล่นไปทั่วทีปทั่วแดนเลย แต่หนูอันนี้จะคล้ายๆกับกระต่ายนะบอกฟังแน่ มันก็สิมาแรกๆแบบนี้ก็สิให้มันเฮียนเหี่ยวเฮียนขี้เนาะ อ่า เดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังคลิปต่อไปเนาะฝากติดตามและ อ่า เป็นกำลังใจให้พวกเฮาแหน่เด้อ.